ผมว่าเฟสนี้เนี่ยก็น่าจะจบแล้ว ไม่ได้อะไรยุ่งยากเลย ใกล้โดนตีนก็แค่นี่ เมื่อกี้ทำให้ยุ่งยากทำไมวะ บางทีอาจจะต้องเล่นมือหน่อยแหละ โอ้ ยากอยู่นะแอบยากอยู่นะหมายถึง พอถึงบอสอะ มันไม่มีฮิว แต่มันไม่ติดตัวสโลว์ไม่แปลกนะเราทำแม่นยำ7อะ ไก่จิกไก่อันเอง Auto ได้มั้งเออไม่ตีแรง auto ไว้ก่อน คิดว่า auto ได้อยู่นะครับ ความจริงอีฟิตต้องเอามาเหรอวะ เอามาดิ <laughs> ไม่เอามาต้องตีมั่วไง เดี๋ยวถ้าไม่ได้สลับ rune เป็น rune ไอ้นี่ rune ของไอพีท ฟอม rune ไปแล้ว ฮะ ไหวปะนี่ โอ้ย <laughs> ลุ้นจังวะ ไม่ไหวแล้วนะครับ ดูทรงแล้ว มันตีไม่ชี้เหรอ มันไม่ให้ชี้เหรอ ผมสงสัยตรงเนี้ย คือมันมีการชี้เหรอ ดูตีไม่ค่อยจะชี้เลย สมน้ำหน้ามึงไอ้เวทไอ้เวน นี่สมหน้า นำตัวเร็วได้ก่อนได้จัดไปจบ คิดว่าสบายแล้ว นะครับสบายแล้ว ปัญหาคือตัวเดียวนั่นแหละนะครับ เหนื่อยใจกับมันเนี่ย เพราะว่า พารามันฮิวได้แล้วนะครับ ฮิวได้ตีท่าแรกแบบฮิวได้เลย ชิวๆแล้วนะครับ คือมันยากตรงที่ว่ามันน่าจะกันคีย์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันกันคีย์ด้วยมั้งตีบางดอกไม่ค่อยคีย์เลยนะ โอเคนะครับผ่านเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปดู rune กันครับผม มาดู rune กันนะครับว่า rune แต่ละตัวเนี่ยใช้อะไรบ้างครับ เมื่อกี้ ก็จะเป็น e f i t นะครับ e f i t ใส่เป็น def เพราะว่าตัว Valkyrie นะครับ ธาตุแสงเนี่ยจะทำการตีแรงตาม Max HP ของเรานะครับเนี่ย Max HP สูงสุดของศัตรูก็คือตัวเรานั่นเองนะครับ แล้วเวลามันตีมันจะตีธาตุมืดเป็นหลักนะครับ เพราะว่าเป็นธาตุที่มันชนะทางเรานะฮะ ก็หา def ใส่เท่าที่หาได้นะครับ speed ห้ามทำเยอะนะครับ ตัวถัดมาเป็นตัว ซานนะครับ หรือว่าตัว Paladin แสงครับ ตัวนี้จำเป็นต้องเอามาเล่นนะครับ skill ไม่จำเป็นต้องเต็มนะครับ ก็เน้นไปที่ speed นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆมาเล่นดันเนี่ย มันลงง่ายนะครับ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะ safe พอสมควร speed วนได้ก็จะดีมากเพื่อที่ให้ save ตัวอีฟิตได้ แต่ว่า ประมาณ100ก็โอเคแล้วนะครับ ตัวที่ 3 นี่ครับแวม อันนี้ผมทำเป็น damage หน่อยนะครับ แล้วก็ skill ไม่จำเป็นต้องไอ้นี่นะ skill ไม่จำเป็นต้องอัพนะครับ ก็ใส่เป็น rate นะครับ ประมาณนี้ครับผม คาวเกิลอันนี้ rune ไม่ครบด้วยนะครับ เพราะว่าผมยืม rune อีกตัวหนึ่งมาแล้วมัน ต้องใช้นะฮะ ทีนี้ก็เลยขาดเลย แต่ว่าก็ยังลงได้นะเมื่อกี้นะครับ ใส่ประมาณนี้ครับผม ตัวสุดท้าย กิฟฟอนกิฟฟอนผมเน้นเป็น damage เอาไว้จิกรัวๆนะครับ เพราะว่า ยิ่ง crit damage มากเท่าไหร่นะครับ มันก็ยิ่งจิกแรงตาม Max HP สูงสุดของศัตรูมากเท่านั้นนั่นเอง ก็เลยดันตัว crit damage เยอะๆเลยครับผมสำหรับตัวนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมลงหอ 87 ครับผม